สวัสดีครับลูกค้าวันนี้เราก็จะมา แนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าใบปัดน้ำฝนนะครับ ในแบรนด์ของยี่ห้อ OSRAM นะครับ ใบปัดของ OSRAM ตอนนี้ที่มีออกมาเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ตรงนี้เลยครับช่างก้อง 12 14 17 18 20 24 26เนี่ยอะไรมันคือความยาวของใบปัดนะครับ ที่อยู่หน้ารถนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบสินค้ามาให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ว่าก้านของ OSRAM จะเป็นทรงแบบไหนบ้าง สักครู่นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นงานของ OSRAM นะครับ ช่างกล้องลองไล่ดูครับ แล้วกริปสังเกตนะครับ กริปของ OSRAM จะเป็นทรงนี้ ก้านของ OSRAM จะเป็นทรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์รายการให้ลูกค้าได้เข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ